ตอนนี้คือหิวข้าว หิวข้าว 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 ยังไม่รับเลยอะ ไงล่ะเนี่ย
ด้วยนะตอนแรกยังแบบ
อ่ะเอาคอมา
ไปไหน ตอนนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในเรือนะน้องๆเดินไม่หยุดเลย นี่คือสภาพของที่จะไป เอาจริงๆเที่ยวอยู่แค่2วันอะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองเตรียมอะไรไปเยอะขนาดนี้ นี่ยังไม่เสร็จนะ กระเป๋าคือไซส์ใหญ่เหมือนไปอาทิตย์หนึ่ง จะคิดถึงเพชรไหม จะคิดถึงเพชรไหม ไม่คิดถึง นี่ยุ มองกล้องหน่อยสิ โชว์ คิดถึงเพชรไหม ไม่ ต่างคนต่างอยู่ใช่ปะอ้าว ไปดีกว่า จบ
ก็รู้ ฉันไม่มีความหมายและพอจะรู้
จะคิดถึงเพชรไหม นอนข้างนอกนะคะ ต่างคนต่างอยู่ เดี๋ยวขับรถแล้วจ้า จะเป็นวันที่ยาวนานมากของเรา น่าจะถึงชุมพรช่วงเย็นเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะเติมลมยางกันก่อนนะคะ ก็ก่อนเดินทางไกลทุกครั้งก็ควรจะเช็คลมยาง เช็คน้ำในรถ เช็คที่น้ำที่ปัดน้ำฝนบาบาบาให้เรียบร้อยน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะคะ นี่ก็เป็น stop สุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทาง ก็เดี๋ยวเติมลมยางก่อน แล้วก็ป๊าป๊าบอกว่าถ้าเราเดินทางไกล อย่าลืมเติมลมยางอะไรด้วย แล้วก็นี่อยากโฆษณาของ มีกระเป๋าเพิ่งมาส่งเลย เมื่อกี้แกเพิ่งมาส่งที่ปั๊มนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย เป็นถุงผ้าเพชรว่าจะเอาไปใช้ในทริปนี้ด้วย แกะยากมาก โอ้เหนียวจริง โอ้ยน่ารักมากเลย จาก The Unusual Peach นะคะ น่ารักมากเลย เราเลือกเป็นสีเขียว แกะให้ดูเลยดีกว่า เป็นถุงผ้าน่ารักน่ารัก นี่ เดี๋ยวจะไปกับเราทริปนี้ค่ะ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวจะแวะกินข้าวที่หัวหินกันก่อน ใช้เวลาน่าจะอีกสักประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็รอบนี้เราจะปลายทางเราคือเกาะเต่า ซึ่งช่วงนี้ถ้าใครจะเดินทางไปเกาะเต่าเขาก็มีเงื่อนไขก็คือเราต้องฉีดวัคซีนให้ครบแล้ว อย่างเพชรฉีดแล้ว น้องเพชรฉีดแล้วนะคะ ต้อง fully vaccinated ถ้าใครฉีดแอสตราก็คือต้องฉีดมาแล้วอย่างน้อย 14 วัน หรือถ้าใครยังไม่ฉีดก็ต้องมีผลตรวจ RT-PCR ก่อนที่จะเข้าเกาะด้วยนะคะ อันนี้ก็เตรียมให้เรียบร้อยด้วย ช้าช้าช้าซ้ายนี่ซ้ายนี่ มันจะทางแบบลึกลับซับซ้อนตรงเนี้ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
The legendary taco
ใช่ โอเค
Famous taco Oh my god
<laughs> ไปได้ตอนนั้นมารถตู้ยังไปได้เลย
มันก็ต้องได้เจ้
ใช่ ทีนี้ก็คือเข้าซอยนี้ก็ได้เลยนี่วะทำไมต้องให้เราไปวนไปวนมาวะ ตอนนี้อยู่หัวหินแล้วนะคะเรามาแวะเราตะโก้ที่ร้านชื่อว่าตะโก้เบญจพงศ์เป็นตะโก้ที่อร่อยมากก็คือเคยกินครั้งแรกพ่อพลอยบอกให้เพชรซื้อกลับบ้านไปให้แล้วเรากินเข้าไปชิ้นเดียวนั่นแหละเราเหมาเขาหมดเลยรอบนี้ผ่านมาก็เลยโทรมาสั่งไว้เมื่อวานนะคะให้คุณยายเก็บไว้ให้ซึ่งเมื่อกี้ทางมันก็ลึกลับซับซ้อนนิดนึงเพชรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ลืมทุกทีว่าจริงๆซอยข้างหน้ามันแค่ตรงเข้ามาก็ได้แต่ Google มันจะให้เราวนตามทางตามที่เมื่อกี้ถ่ายไปไม่เข้าใจตอนนี้ร้านก็คือคุณป้าปิดอยู่เดี๋ยวเราขอโทรหา คุณป้าก่อนว่าเรามาถึงแล้ว ยังไม่รับเลยอะ ไงล่ะเนี่ย ป้าไม่รับอะ เดี๋ยวเราลงไปกดกิ่งหน้าบ้านเขากันดีกว่า นี่นะคะร้านตะโก้มาถึงแล้วซึ่งคุณป้าเขาบอกว่าให้เราโทรหาแต่เขาไม่รับอ่ะ นี่เลยชื่อว่า เบญจพงศ์ มีใครอยู่ไหมคะ เราได้ยิน เฮ้ยมีคนมาฟัง ที่หนูสั่งไว้เมื่อวานจ้ะชื่อเพชรจ้ะ
อ๋อที่เมื่อวาน
นี่เลยตะโก้เสวยหัวหินยินดีต้อนรับนะคะ ได้มาแล้วนี่กล่องมันขาวไปหน่อยนะคะตะโก้เสวยร้านเบญจพงศ์หัวหินกล่องละ60 บาท ตรึงเห็นไหมเอ่ยมันขาวมากเลย <laughs> คือว่าที่เมื่อกี้เพชรเล่าว่าเพชรเคยกินชิ้นเล็กอะ่ะมันมีแต่ว่าช่วงนี้คุณป้าบอกว่าโควิดอะค่ะเขาก็เลยไม่มีคนเย็บกระทงก็เลยจะเป็นตะโก้แบบถาดใหญ่ๆนี่ดู layer ของกะทิกับ ข้างล่าง เดี๋ยวเอากล้องนะถือกล้องหน่อยนะถือกล้อง นี่มาใกล้ๆ คือแบบมันน่ากินมากอ่ะ หอมมากอ่ะ เข้มข้นหอมข้างล่างแบบเนื้อแห้วอ่ะน่าจะทำมาจากแห้วเนอะตะโก้มันกรอบอร่อยมากแล้วกะทิมันเค็มเบาๆอ่ะแทบจะละลายไปในปากเลยอ่ะถ้าใครมาหัวหินก็แนะนำเลยนะคะร้านเสวยเอ้ยไม่ใช่ร้านเบญจพงศ์หัวหินก็โทรจองก่อนด้วยนะเพราะว่าคุณป้าเขาทำวันละไม่เยอะบางทีมาเราก็อาจจะไม่ได้กินนะคะเพราะว่าหมดแล้วนี่แต่จะบอกว่ายังไม่หมดแค่นี้นะเพราะเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเพชรจองร้านอาหารไว้มากับเรานะเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะเดี๋ยวจะไปกินร้านอาหารไทยที่เป็นอาหารไทยโฮมเมดซึ่งตอนนี้ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นไม่รับ walk in ค่ะ ด้วง ถึงร้านแล้วสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้แต่ว่ากินตอนบ่ายสอง ชื่อว่าร้านธัญญาเรซิพีนะคะ ก็เป็นร้านอาหารไทยนะคะ ที่เจ้าของร้านค่ะ ชื่อพี่ต่ายเขาก็ลงมือทำเองทุกเมนูเลย เป็นอาหารไทยที่แบบมีความแบบสไตล์บ้านๆ homey homey อ่ะเพชรก็เคยถามเขานะว่าอาหารของเขาอ่ะมันเรียกว่าอาหารไทยแบบไหน เขาก็เลยบอกว่าก็อาหารที่เขาอยากทำมาแหละเหมือนที่เขากินที่บ้านจะเป็นสูตรของคุณยายบ้างคุณแม่บ้างนะคะ ก็เลยมาเป็นที่มาของร้านธัญญาที่นี่ เมื่อก่อนร้านจะอยู่ที่ซีนสเปซเพชรกินตั้งแต่หลายปีมาแล้ว เราก็แบบติดใจในรสชาติมากจนตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงบริเวณเขาเต่าแล้วตรงข้ามอ่างเก็บน้ำเลย ช่วงนี้ก็โควิดจะมาทานที่ร้านก็คือต้องจองมาล่วงหน้านะคะ ไม่รับ walk in แล้วก็ต้องสั่งอาหารล่วงหน้าด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าหิวข้าวแล้ว นี่นะเต็ม fully booked reservation only สุดๆไปเลย ร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยตอนนั้นที่ไปนะคะ ก็จะเป็นร้านเล็กๆมีไม่กี่โต๊ะแต่ว่าตรงสาขาเนี้ยบ้านเนี้ยก็คือเป็นบ้านทั้งหลังเลยแล้วก็มีโต๊ะค่อนข้างเยอะมาก แต่ก็ยังเต็มอ่ะ ขายดีแบบแรงไม่ตกจริงๆเลยอ่ะเราก็โชคดีนะได้นั่งโต๊ะข้างนอกแบบสบายๆเลย อาหารเราสั่งไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนะคะ ก็คือสั่งไปทาง inbox ของเขาเลยเดี๋ยวรออาหารมาลงแล้วมาดูกันว่าเราสั่งอะไร เรามาแค่2คนแต่สั่งเหมือนมา5คนบอกเลย <laughs> ระหว่างรอพี่ต่ายทำอาหารให้เรากินนะคะ มาเดินเล่นกันก่อนชมวิวรอบๆ นี่ร้านอาหารก็อยู่ข้างหลังนะคะ พอเปลี่ยนหันมาอีกด้านก็จะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำเลย ทำเลดีมากเลยอ่ะ มันชิลมากเลยทุกคน จริงๆ ตรงเนี้ยนะคะ เขาเต่าเป็นบริเวณที่เพชรชอบมามากเลยถ้ามาหัวหิน เพราะมันไม่ค่อยพลุกพล่านเหมือนตรงในอำเภอเมือง คือขับรถออกมาประมาณแค่ 15 นาที หรือว่าบางทีเพชรก็จะชอบขับไปปราณบุรีต่อกุยบุรีนะคะ มันก็จะค่อนข้างแบบสงบ private ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาก็แนะนำเลย ตอนนี้คือหิวข้าว หิวข้าว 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 เพราะว่ากินแค่ข้าวเหนียวหมูฝอยไป ได้อาหารมาแล้วทุกคน แต่ว่ายังไม่ครบนะคะ เขาก็ทยอยมา อย่างแรกที่เพชรสั่งเลยก็คือหมี่กะทิบ้านยาย เป็นสูตรของคุณยายพี่ต่ายเขาเลย ซึ่งตัวกะทิตัวเครื่องแกงกับเส้นนะคะ เขาก็จะแยกกันมา ปกติที่เคยกินอ่ะ มันก็จะผัดรวมกันมาเลย แล้วก็ใช้เป็นพวกเส้นเล็กนะคะ แต่ของเขาที่ร้านนี้ใช้เป็นเส้นหมี่ขาวแทน หอมมาก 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 ต่อมานะคะ ก็เป็นสามชั้นทอดน้ำปลา คือทอดมาดูแห้งๆดีมากอ่ะ แล้วก็นี่เป็นเมนูที่เพชรงงชื่อมากเลยทุกคน ยำไก่อย่างเต่างงไหมเราก็เลยไปหาข้อมูลมาเดี๋ยวอ่านให้ฟังเป็นเมนูในอดีตที่ปรุงจากเนื้อสัตว์ที่ได้รับบรรณาการจากหัวเมืองต่างๆก็คือมีวันหนึ่งอ่ะมีผู้คาดเดาว่าแบบได้เป็นเต่าหรือว่าตะภาพมาเพราะว่ากลิ่นมันแรงพระวิมาดาเธอเนี่ยเขาก็เลยนำมาปรุงเป็นยำเพื่อดับกลิ่นคาวแล้วมันก็อร่อยแต่ว่าสุดท้ายเนื้อเต่าเนื้อตะภาพเราไม่ได้เอามันบริโภคเป็นอาหารอยู่แล้วก็เลยใช้เป็นเนื้อไก่แทนจะเป็นที่มาของยำไก่ยางเต่าค่ะกินเลยดีกว่า เฮ้ยเราไม่ได้สั่งข้าวเลยต้องสั่งข้าวเลยสิเนอะ
เออจริง
<laughs> ลืมสั่งข้าวสั่งแต่กลับ
เรื่องกับข้าว
ทำแบบ beauty blogger อร่อยหอมกรอบอร่อยมาก เป็นไง อร่อย
อร่อยมากกะทิมันหอมหอมแบบหอมมากๆเหมือนแบบใช้หัวกะทิแบบกะทิสดอ่ะ
น่ากินมากเดี๋ยวกินบ้าง เส้นหมี่ น่ากินมาก
ต้องบีบมะนาวด้วย
บีบให้หน่อยนิดนึงน้องแนทบอกว่าต้องบีบมะนาวด้วย
ไม่รู้ว่าเห็นเขาวางไว้อะ
มาชิมกันค่ะ
กะทิ
หอมกะทิมากพอบีบมะนาวยิ่งสดชื่นเส้นนุ่มไม่เผ็ดมากด้วยเฮ้ยเส้นหมี่เขานุ่มมากนุ่มแบบละลายไปเลยมันไม่แข็งเลยอ่ะ
หัวด้วยหัวกะทิ
อร่อยมากสั่งข้าวเปล่ามาละแบ่งกับน้องคนละครึ่งอาจจะกินหมดก็ได้นะเนี่ยสั่งไปทั้งหมดกับข้าวกี่อย่างวะ5 หรือ 4วะโอ้ดูก่อนจำไม่ได้
เยอะเจ้
นี่แหละ
โอ้มาแล้ว
ขอบคุณค่ะเอาผัดสามเหม็นออกกับข้าว5เว้ย
โอ้ เยอะมาก
<laughs> เยอะมาก
กินกับปลาไม้ยังไม่ขนาดนี้เลย
นี่ <laughs> นี่คือผัดสามเหม็นอยากกินอะไรเหม็นๆน่ากินมากสามเหม็นก็จะมีสตอมีชะอมอะไรอีกอย่างนะแล้วก็กระเทียมโทนหูผัดมาแบบแห้งๆหอมมากอ่ะนี่ก็ลืมถ่ายรูปเมนูอื่นๆนะเนี่ยมัวแต่ถ่ายวิดีโอแล้วก็กินเรามาลองยำไก่ยางเต่า
น่ากินมาก กระเทียมดองมั้ง อืม
เฮ้ยยำไก่อย่างเต่าอ่ะมันเหมือนกินต้มยำเบาๆมีความเป็นต้มยำแต่แบบแห้งๆอ่ะ
มันคล้ายๆน่าจะคล้ายๆยำถั่วพูป่ะ
คล้ายๆยำถั่วพูอร่อยไก่นุ่มจริงแล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราสั่งนะคะแกงเหลืองปลานะคะแล้วก็มังคุดนี่คืออาหาร ของคนสองคนกินก็เยอะประมาณนี้นะคะ ผัดสามเหม็นอร่อยมากสายสตอห้ามพลาดเลย และนี่ก็คืออีกอย่างที่ไม่ควรพลาดถ้ามาร้านธัญญานะคะ น้ำลำไยดูลำไยที่พี่ต่ายให้ดิคือ จุกๆอะค่ะทุกคนให้ลำไยแบบไม่ห่วงเลยแก้วใหญ่ๆอะนะชิมเร็วตอนแรกนึกว่าไม่มีเพราะว่ามันไม่มีในเมนูแต่เขาบอกยังมีเหมือนเดิมเป็นไง สดชื่นหวานหอม
อร่อย
มันดีมันดีถ้าจะมาทานที่นี่ก็คือเช็คกับ Facebook หรือว่า Instagram ของทางร้านธัญญา Recipe นะคะเพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ นี่เราก็พกกล่องมาเองจากที่บ้านด้วยนะคะทุกคนเพราะรู้สึกว่าช่วงเนี้ย แบบเราสั่งอาหาร Delivery กันเยอะแล้วแบบพลาสติกหรือว่าแบบ packaging ต่างๆอ่ะคือเราก็ไม่อยากทิ้งไปหนึ่งก็คือมันใช้ซ้ำได้สองมันก็แบบเป็นการสร้างขยะอ่ะเพชรก็เลยชอบพกกล่องนะคะแล้วก็ถุงอาจจะเป็นถุงผ้าหรือถุงกระดาษก็ได้ที่มีที่บ้านพอเวลาเราทานอาหารไม่หมดอ่ะเราก็เก็บใส่กล่องเพื่อจะได้ reuse กล่องอีกทีนะคะแล้วก็ไม่ได้สร้าง food waste ด้วยนะคะเราก็ไปกินมื้อถัดไปได้เอาไปกินต่ออาจจะมื้อเย็นนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้าก่อนขึ้นเรือเดี๋ยวเรื่องเหลืออีกอย่างที่เราสั่งยังไม่หมดสั่งเยอะมากอะ <laughs> เรื่องเหลือของหวานอีกหนึ่งอย่างนะคะมาแล้วก็อยากกินให้คุ้มไม่ได้มาบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้มาง่ายๆเวลานี้นี่นะคะสุดท้ายแล้วข้าวเมาน้ำกะทิเป็นอ่านชื่อแล้วแบบรู้สึกว่าต้องสั่งอะอยากกินอะมันกำลังอุ่นๆเลยอะ ข้าวเมามันจะมีความแบบฟ้ามๆพูดไม่ถูกเหมือนกันอะมันก็มีความหอมๆมะพร้าวเขานุ่มอร่อยมากมะพร้าวไม่แก่เลยอะ อร่อย อร่อยทุกอย่างจริงๆราคาบอกก่อนว่าไม่ได้ถูกขนาดนั้นแต่บอกเลยว่ามันอัดแน่นด้วยคุณภาพและก็ความตั้งใจความใส่ใจในการทำอาหารทุกจานของพี่ต่ายนะคะขายหนักมากมันอร่อยจริงๆมาเถอะมาสักครั้งก็ยังดีนะคะร้านนี้จากร้านธัญญานะคะไปสู่ที่พักของเราวันนี้ที่ชุมพรใช้เวลาประมาณเกือบ4ชั่วโมงคือประจวบอะค่ะเป็นจังหวัดที่แบบยาวมากมันแคบนะแต่แบบยาวไปเรื่อยๆทำให้เราไม่ผ่านจังหวัดนี้สักทีตอนนี้ก็คือแบบรู้สึกแบบโอ้มันไกลจังเลยแต่ขับลงใต้ทีไรก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทีนะคะแต่ว่าถนนนะค่อนข้างโอเคแบบดีเลยเรียบมันจะเป็นถนนแค่เลนคู่นะคะถ้าขับก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะรถบรรทุกค่อนข้างเยอะ แต่จะบอกว่าหลังจากที่ไปขับรถอเมริกาทริปล่าสุดอะ รู้สึกว่าไม่มีที่ไหนที่ขับไม่ได้อีกแล้วแบบมันเป็นการทำลายสถิติการขับรถตัวเองเลยก็เลยรู้สึกว่าขับได้รอบนี้ก็เลยอยากลองขับมาค่ะ ตอนนี้มาถึงที่พักที่ชุมพรแล้วนะคะ คืนนี้พักโรงแรมที่ชื่อว่า The Sea Almond ที่มาพักที่นี่นะเพราะว่าคุณน้าเพชรจองไว้แล้วเขายังไม่ได้มาพักเหมือน cancel trip ไปก่อนห้องมันก็เลยเหลือเขาก็เลยบอกว่าเอาไปนอนเลยนี่คือห้องเตียงใหญ่มากแล้วเรามากันแค่2คน คือแบบจุกๆไปเลยจ้าคนละเตียงแบบเตียงใหญ่มาก นี่คือผู้ร่วมทริปนะคะนัชชาก็คือน้องสาวเพชรเอง แต่ว่าดูโตกว่าเพชร สูงกว่าด้วย ก็เดี๋ยวคืนนี้พักผ่อนที่นี่แล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะข้ามเรือไปเกาะเต่ากันนะคะ ที่นี่ห่างจากท่าเรือ7กิโลก็น่าจะประมาณไม่ถึง10นาทีค่ะเพราะไม่มีรถเลยหวังว่าพรุ่งนี้อากาศจะดีขึ้น พร้อมไหมคะ ฝนตกแล้วอ่ะ ไปกันเถอะ ขอหน่อยดิ จะลอย กวน